สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ทั้ง FC ในประเทศและ FC ต่างแดนค่ะ วันนี้นิดวีป แฟมิลี่ จะมานำเสนอเมนูอาหาร แกงหยวกโบราณกันค่ะ แกงหยวกโบราณเป็นอาหารพื้นบ้านของคนเมืองตาก วัตถุดิบที่ใช้ในการทำแกงหยวกโบราณมีอะไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่ใช้ในการทำแกงหยวกโบราณกันค่ะ
หยวกกล้วยน้ำว้าอ่อนค่ะ หมูสามชั้น พริกแกงส้ม ปลาย่างปลาสร้อย หรือจะใช้ปลาย่างอะไรก็ได้ แล้วแต่จะหาได้ค่ะ ยอดชะอม ใบชะพลู ถั่วเหลืองหรือถั่วซีกค่ะ เมื่อจัดเตรียมวัตถุดิบครบหมดแล้ว ขั้นตอนแรกเราจะไปเริ่มคั่วถั่วเหลืองกันก่อนค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ใส่ถั่วเหลืองลงไป1ถ้วยค่ะ คนไปคนมาสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จนกว่าถั่วเหลืองจะเริ่มเหลืองและมีกลิ่นหอมค่ะ ตอนนี้เม็ดถั่วเหลืองก็เหลืองและหอมดีแล้วค่ะ จะนำไปเทลงใส่ถ้วยที่เตรียมไว้ และนำน้ำสะอาดเทลงไปในถั่วเหลือง แช่ไว้สักพักหนึ่งจนกว่าเม็ดถั่วเหลืองจะนิ่มค่ะ ตอนนี้เม็ดถั่วเหลืองที่แช่ไว้ก็นิ่มดีแล้ว จะนำลงไปโขลกให้ละเอียดค่ะ ถั่วเหลืองที่แช่น้ำไว้ทั้งหมดก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็จะตำตะไคร้ที่ซอยไว้ให้ละเอียด เมื่อตะไคร้ตำละเอียดดีแล้ว ให้นำพริกแกงส้มใส่ลงไปตำรวมกับตะไคร้ พร้อมกับใส่ปลาย่างป่นลงไป3ช้อนโต๊ะ ตำให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ก็ตำส่วนผสมของพริกแกงละเอียดเข้ากันดีแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็นำหยวกกล้วยอ่อนมาหั่นเป็นแว่นหนาประมาณครึ่งเซน แล้วนำลูกมะกรูดมาผ่าครึ่ง บีบน้ำใส่ลงไปเพื่อไม่ให้หยวกกล้วยดำค่ะ หลังจากนั้นก็นำไม้ที่ทำไว้นำมาปั่นหยวกกล้วย เพื่อให้เส้นใยของหยวกกล้วยออกค่ะ เส้นใยของหยวกกล้วยก็ได้ปั่นออกหมดแล้ว จบขั้นตอนการเตรียมหยวกกล้วยแล้วค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบทั้งหมดได้จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หยวกกล้วยนำมาหั่นแช่น้ำมะกรูด ส่วนใบชะพูนำไปล้าง เด็ดก้านออกและนำมาฉีก ชะอมนำไปล้างน้ำให้สะอาด และนำมาเด็ดค่ะ ถั่วเหลืองคั่วที่แช่น้ำไว้ตำละเอียดแล้วค่ะ หมูสามชั้นล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาสับ พริกแกงก็ตำส่วนผสมของตะไคร้และปลาย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คนอหมู3ก้อน และซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็กะทิคั้นสดแยกเป็นหัวกะทิและหางกะทิค่ะ
วัตถุดิบทุกอย่างได้จัดเตรียมพร้อมหมดแล้ว เราจะไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ นำกระทะตั้งเตา พอกระทะร้อน ใส่หัวกะทิพอประมาณ ใช้ไฟกลางในการเคี่ยวหัวกะทิค่ะ พอกะทิแตกมันดีแล้ว ให้นำพริกแกงลงไปผัดให้หอมค่ะ พอผัดพริกแกงหอมดีแล้ว ให้นำมาเทใส่หม้อหางกะทิค่ะ แล้วคนพริกแกงให้กระจายไปทั่วๆหม้อ
แบ่งหัวกะทิใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ คนหัวกะทิไปมาสักแป๊บหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นให้นำฝาหม้อมาปิดและตั้งทิ้งไว้รอให้เดือดค่ะ พอน้ำแกงเดือดให้นำหมูสามชั้นสับใส่ลงไปค่ะ แล้วคนไปคนมาให้หมูสับกระจายไปทั่วๆหม้อค่ะ พอหมูสามชั้นสับกระจายไปทั่วๆหม้อแล้ว ให้นำฝาหม้อมาปิดและตั้งทิ้งไว้รอจนกว่าจะเดือดค่ะ ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้ว เติมน้ำปลาลงไป1ทัพพีค่ะ คนอร์หมูก้อน3ก้อน ซีอิ๊วขาวครึ่งทัพพีค่ะ น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วคนไปคนมาสักแป๊บหนึ่งค่ะ พอน้ำแกงเดือดให้นำถั่วเหลืองที่โขลกไว้ใส่ลงไปค่ะ คนถั่วเหลืองให้แตกกระจายไปทั่วๆหม้อ ถั่วเหลืองที่จับเป็นก้อนให้บี้ให้ละเอียดค่ะ หลังจากบี้ถั่วเหลืองให้ละเอียดดีแล้ว ลองชิมรสชาติดูแต่ยังไม่ได้ค่ะ จะเติมน้ำปลาลงไปอีก1ทัพพีค่ะ และเติมซีอิ๊วขาวลงไป1ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นให้คนไปคนมาแล้วลองชิมรสชาติอีกครั้งค่ะ แอดวีชิมแล้วบอกว่ายังจืดอยู่ จะเติมน้ำปลาลงไปอีก1ทัพพีค่ะ และเติมน้ำตาลปี๊บอีก1ช้อนโต๊ะ หลังจากที่คนเสร็จแล้วให้ปิดฝาหม้อตั้งทิ้งไว้ให้เดือดค่ะ ขอเปลี่ยนภาชนะสักนิดหนึ่งค่ะ FC เนื่องจากว่าหม้อดูจะเล็กไปค่ะ ขอเปลี่ยนถ่ายใส่กระทะทองเหลืองค่ะ ไม่อย่างนั้นดูแล้วถ้าใส่หยวกกล้วยลงไปล้นแน่ๆค่ะ น้ำแกงก็เดือดพล่านแล้ว นำหยวกกล้วยใส่ลงไปค่ะ คนหยวกกล้วยไปมาให้จมน้ำแกงค่ะ หลังจากที่คนหยวกกล้วยไปมาได้สักพักหนึ่งจนทั่วดีแล้ว ให้ตั้งทิ้งไว้ให้เดือด หยวกกล้วยที่เคี่ยวไว้ก็สุกดีแล้ว จะนำหัวกะทิที่เหลือใส่ลงไปค่ะ แล้วคนหัวกะทิไปมาอีกครั้งค่ะ แล้วตั้งต่อไปให้เดือดค่ะ พอน้ำแกงเดือดใส่ชะอมลงไปค่ะ ตามด้วยใบชะพลูค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่าน แกงหยวกสูตรโบราณค่ะ เป็นไงบ้างคะ สีสันหน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ลองไปทำทานดูนะคะ FC อร่อยมากค่ะ แต่ขั้นตอนเยอะนิดนึง เลยต้องใช้เวลามากค่ะ เมนูนี้หาทานได้ยาก ไม่ค่อยมีใครทำขายค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ FC ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เป็นสีดำไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบพระคุณ FC ที่รักทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย